เออเออเออนี่กูร้องไห้หรือกูยิ้มวะเนี่ย
เหมือนมึงเหวออะ
โอ้ เพื่อนๆครับตัดคลิปตลกขนาดนี้จะดูวิวเด็กครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ชอบกันเหรอครับนี่เพื่อนๆไม่ชอบผมตัดคลิปตลกอย่างนี้เหรอครับคือถ้าเพื่อนๆตลกหรืออะไรยังไงก็แสดงความคิดเห็นหน่อยแล้วกันนะครับว่าแบบพิมพ์ฮ่าตลกจังเลยหรือหรือไม่ตลกหรืออะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับคือผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับคลิปนี้โอ้โหผมแบบตั้งใจตัดมากอะ แต่วิวมันน้อยครับก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าแบบชอบในการตัดคลิปอย่างเงี้ยฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยนะคือมันไม่มีคนดูเลยอะครับจริงพี่ร้องไห้อยู่นะครับเนี่ยแต่ว่าพี่แบบใส่แว่นไงปิดน้ำตาไว้ไม่อยากทุกคนเห็นน้ำตาพี่นะครับ
ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป
มาอีกสักคลิปคลิปที่แล้วสุ่มไม่ดังยังไงแต่คลิปนี้อาจจะสุ่มดังก็ได้ดังเลยนะเอาให้ดังเลยนะคลิปนี้เปิดลำโพงดังๆด้วยเดี๋ยวกูจะเปิดเสียง sound effect เอาแบบลั่นหูหูแตกเลย
ไปโดนน่ะโอ้ย
ตอนนี้ก็เหลือของใหม่อีกหนึ่งชิ้นนะผมนะ Lucky Royale ไม่ใช่เยี่ยนี่อันนี้ได้ไปแล้วนี่ diamond ครับผมเจ็ทลู่ อย่างเดร อย่างจ้าบอะครับคุณผู้ชมครับมีเอฟเฟกต์ออร่าข้างหลังตั้งสี่จุดจริงๆผมไม่อยากสุ่มเลยนะเอาจริงคือมันไม่ใช่ชุดผู้หญิงอะครับผมว่าไม่อยากสุ่มชุดผู้ชายเลยอะอยากสุ่มชุดผู้หญิงอะครับทำไมเจมไม่เอาชุดแบบผู้หญิงมาบ้างครับเอาแบบ เอาแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบ อุ้มอุ้มอ่ะอุ้มอุ้มนุนนุนตุมตุมอ่ะ จี เอ็ม คือเอาจริงผมไม่อยากสุ่มเลยนะครับแต่เพื่อนๆอ่ะอยากให้ผมมาสุ่มไงเห็นคอมเมนต์มากันเยอะไงไอสัตว์กูไม่เห็นมีใครเอาคอมเมนต์เลย
เหมือนมึงเหวออะ
ก็มาครับเดี๋ยวผมจะสุ่มเจ้าตัวนี้นะครับเห็นเพื่อนเขาบอกว่าออกง่ายกันจัดแบบสุ่มทีใบเดียวสองใบได้กันเดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าจะได้ไหมนะผมนะคือตอนนี้ผมมีอยู่แล้วแปดสิบแต้มเว้ยแล้วผมมีนี้อีกสิบเจ็ดอันของฟรีเดี๋ยวเรามาดูดิว่าจะได้ไหมนะผมนะจะเอาไปรีวิวให้ดูกันถามว่าสวยไหมก็ ก็มันไม่ใช่ชุดผู้หญิงอ่ะคือแบบผมไม่อยากจะแบบ จะกดเลยอ่ะเอาจริงนะมันไม่ใช่ชุดผู้หญิงอ่ะอ่ะกดหน่อยละกันอืม ตามเคยครับตามสปลาเกมดีเก้าสิบเอ็ดแล้วครับผมนะไปสุ่มอีกเก้ารอบไม่สิปึ๊บไม่ต้องถาม โอ้ยชุดผู้หญิงสามวันว่ะ โอ้หน้ากาก ตามสปลาเกมดีเกมล็อกเกมดีสปอร์ต
ไปดูเลยนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่ ไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ใช่ หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะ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 
มาสุ่มกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆมาสุ่มอีกสิบรอบครับผมตอนนี้ร้อยสองแล้วแม่งบางคนบอกสองรอบได้ ทำไมกูไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห สงสัยเพลงนี้ไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนเพลง music มา อุ้ยทองกองทองกองทองกองทองอุ้ยยังไงยินดีด้วยยินดีด้วยมาแล้วเป็นไงล่ะยินดีด้วยโอ้โห มาแล้วเว้ยคุณผู้ชมวู้สงสัยชอบเพลงนี้
จิวแป๊ะทง จากอ่ะ
มาครับผมได้มาแล้วนะครับผมตอนแรกมันไม่มีหนวดไม่ใช่เหรอวะไม่ตอนนี้มันมีหนวดแล้วเนี่ยเอาละครับผมคุณผู้ชมครับเราได้เสื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมชุดนี้นะผมอะไรนะโยคะอะไรวะมันชื่อเซตว่าอะไรลืมละโยไคคีเปอร์ไอสัตว์โยคะหน้ามึงอะ
เหมือนมึงเหวออะ
มาผมชุดโยโยไคคีเปอร์ได้มาแล้วเยดรู้ ไม่อูมเลยเย้ไม่เฟี้ยวผมไม่อยากจะเล่นเลยมันไม่อูมเลยอะ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูกันแล้วกันนะผมว่าเจ้าชุดตัวนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมนะไปมาครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมนะครับคือผมจะมาเล่นโหมด สี่ สี่ นะเพราะว่าผมอยากจะแบบรีวิวปืนใหม่ด้วยอะนะปืนใหม่ที่เขาเพิ่งเอามานะผมนะคือมันแบบจะได้แบบรีวิวแบบควบคู่ไปได้ด้วยเลยไงมาปืนไม่ต้องไอ้หนุ่มโอ้โดนยิงโดนยิง โอ้เยอะเยอะเยอะเจียมโอ้ยหัวครับหัวครับ หัวครับหัวครับสองหัวแล้วครับปืนธรรมดาครับ สามหัวครับสามหัวแล้วครับฮัลโหลเฮ้ยโปรหรือเปล่าโอ้ยตังโหดเกินโอ้ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนมึงเหวออะ
มาได้รีวิวปืนใหม่แล้วคุณผู้ชมมันชื่อปืนว่าอะไรวะเนี่ยกูก็อ่านไม่ออกโอเคเฮ้ยกูต้องมันรีวิวชุดไม่เหรอวะ หัวครับ headshot โอ้โหตัวไม่นับครับโอ้ โอ้ตัวโอ้ซื้อปืนลูดติดไม้ติดมือไปหน่อยเพราะมันไม่ใช่ปืนลูดเดี๋ยวโดนชาร์จไงเป็นไงคุณผู้ชมดูชุดมีเส้นผมข้างหลังด้วยเหมือนหางอ่ะจะทำเป็นหางหรือจะทำเป็นผมกันเอาเอาอะไรกันแน่แต่ผมรำคาญดวงไฟตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตรงนี้บ้างเลยมันแบบเกะกะลูกตา โอ้ไม่โดนหัวครับเพื่อนๆโอ้โดนหัวครับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมว่ามันลากหัวง่ายนะเอาจริง โอ้โดนหัวอีกแล้วเฮ้ยไม่ปืนไทยปืนผมรู้สึกว่าปืนมันลากหัวง่ายขึ้นมากเลยหรือว่าผมมันโหดเองวะผมน่าจะโหดเองอ่ะไม่น่าเป็นที่ปืนหรอก โอ้หัวครับเฮ้ยตัวท้ายของพี่น้องหลบไปน้อง หัวครับเอาตัวสุดท้ายไม่โดนตัวแม้สุดท้าย แล้วทรงผมทรงอะไรวะเนี่ยแย่ลู่แต่งหน้าด้วยนะเป็นไงคือเซตเนี้ยที่ผมอยากได้เพราะว่ามันมีแต่งหน้าเว้ยดูดิคุณผู้ชมเห็นไหมเซตอื่นมันไม่มีแต่งหน้าเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยเซตเนี้ยมีแต่งหน้าเนี่ย ผมไม่โดนหัว โดนหัวครับโอ้โหเกินไปว่ะหลบไปเพื่อนหลบไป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  โอ้โหยิงกันเป็นครึ่งชั่วโมง โอ้โห ยิงกันคนละครึ่งชั่วโมงอ่ะเมื่อกี้ผมจับเวลาอยู่เกินไปว่ะอุ้ยตัวท้ายครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอหัว โอ้ไม่ได้หัวเอ้ยอันนี้นี่นี่คือนี่คือจบแล้วเออดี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 ไม่ต้องตัดนานดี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 เห็นแค่ชุดแค่นี้แหละมารีวิวแค่นี้โอ้โหเพื่อนๆดูผมยิงดิสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบคิวอ๋อนั่น damage นั่น damage ดูผิดดูผิดดูผิด
เหมือนมึงเหวออะ
นี่ถ้าไม่ใช่เป็นชุดโยคะนี่โยคะหาอะไรอะชื่ออะไรวะเป็นหนึ่งอะโยไคคีเปอร์เออนี่ถ้าไม่ใช่ชุดโยไคคีเปอร์นี่คือผมยิงไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นเพราะชุดเลยนะครับนะถ้าไม่เชื่อดูเพนกวินดูมันยังแบบขยักหน้าเลยเห็นไหม เพนกวินยังพยัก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 โอ้ยภาษาพยักหน้าให้ผมเลยครับผมอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โทษทีนะครับคือพอดีผมเพิ่งไปเรียนไปเรียนภาษาสเปนมาครับนะโทษทีนะครับ
เหมือนมึงเหวออะ
จบไปก็ดีนะไม่ต้องตัดเยอะ <laughs> เออดีดีดีจริงๆถ้ามันเป็นคลิปชุดผู้หญิงอ่ะคือผมจะเอาให้ยาวๆเลยเว้ยเอาแบบเอาแบบนานๆแบบครึ่งชั่วโมงเลยจุใจเลยคลิปนั้นอ่ะนะแต่ก่อนที่จะครึ่งชั่วโมงนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนแล้วกันนะผมนะถ้าชอบดูแล้วตลกจริงๆอ่ะกดแชร์ให้ด้วยโอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะผมกับคลิปรีวิวในวันนี้นะผมนะกูรีวิวป่าวะเนี่ยไม่เหมือนเลยอ่ะไม่เหมือนรีวิวเลยก็เป็นยังไงกันบ้างผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ